นั่นอู้ตัวนี้อยู่
ไหน
จัก
เยี่ยมอันนั้น
เออครับ
เป็นไงครับ
ไปตกปลาประมาณครับนี่ครับ
ใส่หอยไอ้ชน
ผลงานหน่อย
นี่คือใหญ่แต่หัววะ
โอ้โหโคตรหมานครับแม่น้ำเพราะว่ามันเป็นคลองต่อจากแม่น้ำเนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ โอ้ย
ปลาบ่ได้ตาย ปลายังอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้
ครับผม
ปลาดุกพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้เบ็ดขาดเลย
เบ็ดขาด
คือขโมยเบ็ดไปครับ
ไหนมันขโมยไป
สวัสดีครับ เอ็มพีพี ฟิชชิ่ง 28 วันนี้ก็มาอีกแล้วครับ ใครเนี่ย
สวัสดีครับผมโอเคยาดองครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
ใส่เบ็ดขวดครับผม
โอ้ใส่เบ็ดขวดครับ
Okay.
เหี้ยหอยครับหอยหอยครับมา
ใส่โอ้ใส่เงี้ยหอย ครับไปตามไปเบิ่งครับเพิ่น วิธีการใส่เงี้ยหอยเพิ่นใส่จังไดวะ โอ้โยนแดงสั่นเลยบ่ครับ
เรื่องสิแล้วครับผม
โอ้ใส่เบิ่งกันน่ะ เนี่ย
เราครับ
โอ้ โอ้นี่ครับแหล่งเป็นคลองธรรมชาติครับ โอ้ เป็นคลองแบบธรรมชาติ ไปครับตามเพิ่นไปเบิ่ง โอ้ว่างไว้หม่องสิเลยบ่ครับ โอ้ ใส่ไปนำหาหอยไปนำครับหาเงี้ยไปนำ นั่นจานเฟย สายยาเพิ่นจานเฟยยาดอง มาแล้วได้หัวหอยมาแล้วได้เงี้ยแล้ว นั่น จานเฟยเพิ่น ได้มาแล้วบ่หอย ฮะ ว่า มาครับคนหมานเพิ่นครับเพิ่นว่าเพิ่นหมานหากินหมานเพิ่นว่าหมานบ่หมานเบิ่งมื้อแลงมาเบิ่ง ขึ้นของแล้ว ขึ้นของแล้วประมาณ3 ทุ่มมายามมื้อนี้ไปเฮ็ดงานนี่คือเก่าล่ะครับมาใส่เบ็ด ทิ่มไว้แล้วก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็ยังสิมายาม เพื่อได้กินแลง ไปแล้วครับพี่น้องเพิ่น พูนไปอีกนี่ใส่แล้วนี่ นี่ใส่แล้ว ไม้สวยๆครับ ถือฟ้าพุกบุ้ง โอ้ยบ่ลง บ่ลง ย่างก็เย้าพุ่งออกหน้าหลาย ตัวน่ะ พอแล้วบ่ โอ้ย ไปสั่น เสร็จแล้วครับหลังสุดท้าย แลง3 ทุ่ม เลิกงานจังมาเบิ่งกัน หลังสุดท้ายทิ้งลงไปขวดเริ่ม หมุนแล้วครับบ่รู้ ปลายังมาตอด <laughs> ขวดเริ่มหมุนแล้ว ทิ้งลงไปบ่ได้พอ5 นาที เพิ่น กับจานเฟื่อยาดองเพิ่นเตรียมตัว ไปส่ำนี้ล่ะครับเดี๋ยว3 ทุ่มจังว่ากันใหม่ครับ
Okay.
สวัสดีครับ สวัสดีรอบยามเบ็ดครับ นี่ครับไอแดงเราก็ มาหาทำการยามเบ็ด รอบกลางคืนแล้วครับนี่ ใส่ระเบ็ดใส่ได้ไอ้
นี่แหละ
จำได้บ่เนาะไม่เนาะ น่าเห็นบ่ว่าเราจำเบ็ดของมาได้ <laughs>
นี่แหละแล้วปลามันสิดึงไป
ฮะ เห็นบ่
นี่เรื่องมันขวด
ไอ้ครับการ มันอาจจะนั่นปลาดึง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 
ตัวนี้นี่แหละ
เอาละครับตอนนี้ปลาติดแล้วครับนี่ครับโอ้ หมาแล้วหมาแล้วมื้อนี้ เอาน่ะเห็นบ่มันสิหนีเจ้าเห็นบ่
เอาอีหลีซะล่ะ
<laughs> โอ้ก็ฮู้แล้วเนาะ
เอาอีหลีวะเอาอีหลีวะ
โอ้ว่ามันคนดึงว่ามันคนดึงบ่
นี่ป่ายังวะ
ไล่มาพี่ไล่มาทา
ไอ้
ฮะ
ก็เป็นคนดึงอยู่ในน้ำบ่
ไอ้ป่ายังวะ
เออ
คอเขาเห็นอยู่
มันเมียนปลาบ่ล่ะไอ้
ปลาคอเขาเห็นอยู่ตอนมันโดด
เออมันเมียนปลาอยู่บ่
แย่มาแย่มา
ฮ่าฮ่าไปแล้วไปแล้วเขาฟังแล้วเขาฟังแล้วเออ
นั่นไอ้แดงเอาเลย เอ้
เฮ้ย
ย
อุ้ยปลาอะไรครับ
ปลาคอ
ไอ้ช่อนครับ
อุ้ยช่อนโอ้ใส่กำลังงามครับโอ
มันสิหลุดเด้
้
เดี๋ยว
เออดึงเอาเขี้ยวบุ้งกันไอ้นั่นนั่นอู้ตัวนี้อยู่
ไหน
จัก
เคลียร์อันนั้นครับแย่นั่นไหนเพิ่นแน่
เออดึงเอาดึงเอาดึงเอานั่นแหละ มันบ่รู้ดอกมันกินเลือกอยู่ไอ้แต่ว่าอย่าให้สายขาดกันแล้วกัน
เดี๋ยวลง ใส่ดูนี่ผักบุ้ง
ดึงเอาเขี้ยวมาบุ้งแหมมันขาดแหม
ดึงเขี้ยวผักบุ้งดู
เดี๋ยว
โอ้ตกน้ำ โอ้ย นั่นน่ะในตัวปลาได้เดี๋ยวเห็นบ่ท่านน่ะ
ไหน
เช้าขึ้นไปว่าหันนี้บ่เห็นบ่ตัวปลา
เออ
นี่
โอ้ยละปลา
เออ ตัวปลาอยู่ ตาเงือดเนี่ย
ได้ปลาสองตัวถ้าก็ไปชิดเบ็ดอีก
เออ เอา เออครับ
นี่ไหมครับ
ไปชิดเบ็ดบ่มี
ไปตกปลาประมาณครับนี่ครับ
ใส่หอยเดีย
โอ้
หุ่นหอยอยู่ข้างๆพี่ตีนพี่แบบ
โอ้
นี่ครับมาโชว์ผลงานหน่อย
ไอ้ช่อนนะโอ
ตัว้ซ้ำเก่านั่นล่ะ
โอ้
โชว์ผลงานหน่อย
ไอ้ช่อน ไอ้ช่อนนี่คือไงแต่หัววะ หัวโป
มีดาบมีดาบ
<laughs> หัวโป
บ่มีเหยื่อกินเนาะ เพราะมันกินเสียบตัวนี้นี่
ของซองมันนี่
ครับนะครับผลงานแต้มที่สองครับรอบยามเบ็ดครับ
หัวโป
โอ
ยามเบียดห้มันก็อันซีดเบียดอีกเด้อ
ไปตกมื้อนี้ไปตกปลาเบิดมือครับเบ็ดประมาณรถคันรถหนึ่งครับบ่ได้จักตัว
โป
มาใส่เบ็ดนี่ยามสามหลังได้สองตัวแล้วครับตอนนี้โอ้หมานขนาด
หัวโปเฮ้ย โอ้กินเลือกพร้อม
บ่ต้องปลดไอ้บ่ต้องปลดคันบ่อยากมันตายบ่ต้องปลด
ยังได้สิ
เมียนะไป
ออกเว้ย
เอาไปทิ้งไว้ไม่ยังพอแล้ว
เฮียน
ออกเว้ยเลย
เอาทั้งเบ็ดแหละ
เอาหอยไปน้ำ
เดี๋ยวพาออกเอาโอเคครับ พยายามกันต่อเลย
เรียกหัว
โอ้ยปลาปลา
นี่ดิ
อยู่ข้างล่าง
ไอ้ช่อนไงตายแล้ว
ตัวงามไหมเนาะ
นี่ดิ แอน
อุ้ยใส่ซ้ำเก่า
ฮะ
โอ้ยตาย
ตายแล้วไอ้ช่อน
เสียดายเท่
โอ้
ตายเลยแสดงว่ามันติดตะเวน
ติดตะเวนแล้ว
อืม
มันเกี่ยวถิ่มลง
โอ้เลยครับยามเบ็ดสี่หลังในสามตัวโอ้โคตรหมานครับ <laughs> หาใส่เลยเหนียวแถวบ้านเขามีสีว่าเหนียว เนาะมันปลาแม่น้ำครับนี่ครับมันมาจากแม่น้ำเพราะว่ามันเป็นคลอง ย้ำอีกทีภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ไม่ใช่การแสดง คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ก็จากแม่น้ำเนาะครับเนาะน้ำเนาะครับเนาะ น้ำเนาะครับเนาะ โอ้ย
ปลามันได้ตาย ปลามันได้มันดิ้นอยู่มันดิ้นอยู่ เดี๋ยว
เด็ดเบิ่งเด็ดแล้วก็เอาบักหอยเสียบ
มันยังดิ้นอยู่
เอาเลยครับโชว์นะครับแต้มที่สามแล้วครับนี่ ไอ้ โชว์ผลงานหน่อยโอ
นี้
เสียดาย่เลยมัน
ครับ
ใส่งามอยู่ครับแต่ว่ามันตายครับ
ตา มนัดหมายครับไป
นี่ยังผู้อย่างอยู่หางมัน
โอ้ยางคือเมือกมัน
มันตาย
ปลาเพิ่งตายใหม่ๆครับ มันก็เลยมีเมือก วันนี้เช้าเราตื่นสายครับ เราไป ยามเบ็ด ที่ใส่ไว้ เมื่อวานนี่ครับเมื่อคืนนี้ได้ 4 ตัวครับ ปลายังอ่ะ
ปลาดุกปลาดุก
โอ้หลุดพอดี
มาเลยวะ
ขาดพอดี ใส่จับมึงนะ จับมึงนะ ปลาดูขึ้นไงเหรอ
คือนี่แบบลักไปที่โถเลยดิ เดี๋ยวอยู่
โอ้
ครับผม
ปลาดุกพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้เบ็ดขาดเลย
เบ็ดขาด
พุ่นน่ะ เบ็ดขาดคาปาก ตัววะ โอ้ใส่ถือว่าใส่สวยครับใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวย
น้ำยาขนมจีนมื้อนี้ครับผม
โอ้มันจะไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนมื้อนี้ว่าซั่น ตัววะ โอ้
เดี๋ยว
ใส่ประมาณ5 ขีดได้ครับถือว่าสวยอยู่ สวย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 
รอลงน้ำแต่เช้าเลย
โอ้ ยามได้ยักหลังแล้วนี่5-6 หลังแล้วได้แต้มเดียวครับพี่น้อง
มีโจรมาลักไปครับ
มีโจรมาลักไปเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า เพิ่นฆ่าแต่นอนหลายเอิ้นบ่ตื่น มาลักยามก่อนเพิ่น ไปแล้วครับตามไปเบิ่งอีกเรื่อยๆครับ เป็นไงครับ
มีคนงัดขโมยไปแล้ว
มีคนลักขโมยไปโอ้ยเพิ่นตื่นแต่เช้าหลายจังซั่นล่ะตื่นสวยครับพี่น้องเบ็ดหาย <laughs> ตื่นสวยหลายเบ็ดหายครับ โอ้ย โอ้มีทั้งหน้าข้างต้นกล้วยพุ่น
นี่1 2 3อันน่ะ หายไปสองอัน
หายไปสองอันเลยเหรอ โอ้โจรมาขโมยตัวตื่นสวยหลายพี่น้องเลย โจรขโมยไปก่อน โอ้ย เฟ้ยยาดองตื่นสวยหลาย คือขโมยไปก่อนแล้ว <laughs> คือขโมยเบ็ดไปครับ
ไปมันขโมยไป
<laughs>
ขโมยทั้งป่าทั้งเบ็ดเลย
เออ
ขโมยไปทั้งป่าทั้งเบ็ดนะ
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาละครับพี่น้อง เช้านี้ก็ ถือว่าบ่พลาดถือว่ายังได้อยู่แต้มหนึ่ง ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับกลับก่อนเฮ็ดน้ำยาขนมจีนก่อนครับ กลับไป มาเด้อ กินขนมจีนนำกันมาเนี่ย จากที่ไปใส่เบ็ดได้ปลาดุกมามื้อเช้านี่แหละเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับ แซ่บแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อ
เหล้าค่ะใส่
แซ่บครับ
อย่างอีกนะเรื่องกินแล้ว สองถ้วยนะ
ว่างกินแล้วครับกัน
เสียงแล้ว เอาน้ำตาลใส่ อย่างเสียพูดนะ